อืม สวัสดีคุณน้องแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะลูก
โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านนะครับวันนี้
สวัสดี เอาวันนี้อยู่บ้านใช่ไหมคุณน้อง
ครับ
อ่าเดี๋ยว ตอนนี้เข้ามากันเยอะหรือยัง อ่ะเยอะแล้วเนาะ
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดคนครับ
โอเคเราเช็คชื่อเลยไหมคุณน้อง
เอาเลยครับ เดี๋ยวรอคุยไปด้วยนะ
อ่านะ เนาะก็พอดีเพื่อนมาพอดีนะฮะอ่ะคนแรกเลยลูกกันตพัฒน์มาไหมครับกันตพัฒน์ กันตพัฒน์พิเชียรโสพล
มาครับ
อ่าโอเคครับ
โอเค
กิติคุณลูกกิติคุณ กิติคุณนาชวีมาไหมลูก อ๋อวันนี้อาจจะยังไม่มาเนาะ กิตติคุณยานโสภนานันท์อ่านาชวีมานะ
กิติคุณนักสวีมาแล้ว
กิตติคุณยานลูกกิตติคุณยานมาไหมครับวันนี้ ยานโสภนานันท์มาไหมลูก
ยังไม่เห็นครับ
อ่ามา คุณานนท์
หายเลย
จิรัตน์
กี่รับมาครับ
อ่าโอเค จิรายุ จิรายุมาไหมลูก
ไม่ยังไม่เห็นครับ
อ่าชีวาวิทย์ชีวาวิทย์ครับ
ชีววิทย์มาแล้วครับ
ณภัทรลูกณภัทร ณัฐพล ทวีศักดิ์
มาครับมาครับ
อ่าทวีศักดิ์มานะ ธันวา ธันวาจีนไทยมาไหมลูกอ่าโอเค ธีรสิทธิ์ชานรงค์กุล ธีรสิทธิ์มาไหมลูก
ไม่เห็นครับ
สิทธิ์ปรุงบางกะดี
มาครับ
อ่าโอเค
มาคนแรกๆเลย
พีรวิทย์ชัยมาศ
กิติคุณยังเห็นครับมาแล้วครับ
มาครับมาครับ
อะไรนะครู อ่ะ ยานโสภนานันท์มาแล้วเนาะ
กิติคุณ มาแล้วครับ
อ่าโอเคครับพิสิทธิ์ปรุงบางกะดีก็มาแล้วนะ
ใช่ครับ
ยศวริศยศวริศ
มาครับ
อ่าโอเคครับรัชชานนท์ รัตนชัย รัตนชัยมาไหมลูกวันนี้
ยังไม่เห็นครับ
สิริศักดิ์ ศิลป์วรรณศิริ ศิลป์มาไหมลูกศิลป์
มาครับ
อ่าโอเคครับสุภลักษณ์มหาเทียน มหาเทียนมาไหมลูก สุภวิทย์
ยังไม่เห็น
วิเศษ
มาครับ
อ่าโอเคครับอโนไทยลูกอโน
โอ้ผม
มาครับ
ไทย เอกวิน อ๋อเอกวินหายไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
กัญญาพัก อ่ะโอเคกัญญาพักมานะลูก ไกรรุง
ใครลุกมาแล้วครับ
เขมิกา เขมิกามาไหมลูก
ไม่เห็นครับ
ฉัตรธิดาลูกฉัตรธิดา
มาค่ะ
อ่ะ ค่ะ ชมพูนุช
มาค่ะ
โอเคค่ะธนัญญาลูก
มา มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
<laughs> โอเค
มามามา
ลูก
แล้วคุณหนูเป็นไปไม่ได้
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมาหรือไม่มาใช่ไหม อ่า อ่าปณิ
ไม่ใช่ค่ะ
ทีจุธาลูกทีจุธา
อ่ะไปไหนเนอกที่จุฑาวันนี้หายเลย
อ่าวันนี้ทีจุธาหายเลยเนาะปณิสลามาไหมลูกปณิสลา
ตามมาแล้วครับ
อ่าโอเคจ้า พัชราพรลูก พัชราพร
ไม่เห็นครับ
อ่า รัตนาพร
มาค่ะ
วลัยพันธ์
มาค่ะ
อ่าโอเคค่ะศิลปภาลูก
อ่ะศิลปภามาครับ
อ่า ค่ะสุนทรา สุพรรษา
อ่ะสุวรรณสาเพิ่งเข้ามาครับมาแล้ว
เศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิ อ่ะ กันตพัฒน์ลูก
มาครับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวครูทวนให้หนึ่งรอบเนอะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะใครมีใครมาแล้วหนู ยกมือนะลูกแล้วเปิดไมค์ได้เลยนะครับ คุณานนท์ จิรายุณภัทร ณัฐพล ธีรสิทธิ์ รัชานนท์ รัตนชัย อ่ารัตนชัยมาแล้วเนาะ
รัตนชัยมาแล้ว
สุภลักษณ์ อ่าสุภลักษณ์มาไหมลูกมหาเทียนเอกวิน
วันนี้ไปไหนเนาะ
เขมิกา ทีจุธา พัชราพร สุนทราและเศรษฐวุฒินะครับ อ่า โอเควันนี้ก็ขาดหลายคนอยู่นะ อ่าอย่างเอกวินนี่น่าจะไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะ
ใช่ครับหายเลย
เอออาจจะแบบว่า นะ คุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ยนะนะถ้าดูดูแล้วเนี่ย นะฮะน่าจะกักตัวกันหมดเลยนะครับอ่ะ นักเรียนลูกนะฮะวันนี้ก็เข้าไปกลางสัปดาห์แล้วเนาะวันนี้ก็วันพุธแล้วนะครับ อ่ะครูอยากถามหน่อยว่ามีใครยังไม่ได้สอบในวิชาอื่นๆไหมลูก มีไหมจ๊ะ มีใครยังไม่ได้ไปสอบไหม มีไหม
แต่ของผมมีนะภาษาอังกฤษมีเศรษฐวุฒิครับ
อ๋อเศรษฐวุฒินะฮะอาจจะต้องแจ้งผู้ปกครองเลยแหละคุณน้อง
เพราะว่าโอ้โห สุด
เออนะฮะอ่ะ ใครไปสอบอ่ะใครยังไม่ได้ไปสอบนะลูกนะหนูไปสอบให้เรียบร้อยนะครับไปขอคุณครูเขานะ นะลูกอย่านิ่งเฉยนะลูกนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มีคะแนนสอบขึ้นมาจะยุ่งเลยเนาะเพราะว่า ถ้าหนูขาดสอบเนี่ยเผลอๆปลายภาคอาจจะติดรอได้นะ นะคุณครูบางท่านก็จะให้รอไว้นะลูกนะเพื่อให้หนูมาสอบนะดังนั้นไปติดตามนะลูกนะไปติดต่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ อีกเรื่องนึงนะฮะเรื่องเดิมอีกแล้วเรื่องงานต่างๆนะฮะก็ไปไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ นะไปเคลียร์ให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้เนาะเพื่อที่เราจะเริ่ม ครึ่งเทอมหลังเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับ
ใช่แล้ว
แล้วคราวนี้ นะงานต่างๆนะลูกนะก็พยายามทำส่ง นะครับให้ครบทุกงาน นะอ่ะแล้วก็ในเรื่องของ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าในเรื่องของการกรอกอะไรต่างๆเนาะ นะครับเห็นได้ข่าวว่าไอ้ของเงินสองพันนี่จะมีแบบฟอร์มมาอีกอีกแล้วใช่ไหมคุณน้อง
อีกแล้วอีกแล้ว
นะ อาจจะต้องขอความร่วมมือจากนักเรียนอีกแล้วนะลูกนะกับผู้ปกครองด้วยนะครับ นะเอออันนี้เป็นเนาะไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรกันอยู่นะฮะอ่ะ
อืม
เนาะคุณน้องมีอะไรเตือนอีกไหมเอ่ยในเรื่องของโควิดก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเนาะก็ระวังตัวเองละกันนะครับเด็กๆลูก นะ
วันนี้เท่าไหร่ครับยอดวันนี้เท่าไหร่
วันนี้สองหมื่นห้าร้อยกว่าคนเนาะแต่หายเนี่ยสองหมื่นพันกว่าคน นะฮะ ตายสามร้อยก็ถือว่าเยอะนะส่วนใหญ่คนที่เสี่ยงๆเลยก็คือคนที่ยังไม่ได้ฉีดโควิดที่มีอายุเยอะ อ่าเออฉีดวัคซีนนะลูกไม่ได้ฉีดโควิดนะ <laughs> นะแล้วก็ วัยกลางคนอย่างเงี้ยคนที่แบบเป็นโรคอ้วนหรือโรคประจำตัวพวกความดงความดันอันนี้ก็น่ากลัวเนาะแล้วก็คนที่
อาจิรายุมาแล้วครับจิรายุมาแล้ว
อ่าคนสูบบุหรี่คนสูบบุหรี่พวกนี้น่ากลัวมากถ้าโควิดลงปอดนะแล้วหนูสูบบุหรี่
ยุทธามาแล้วครับ
จะจัดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวก่อนนะมีจิรายุแล้วก็มี
พี่ยุทธาครับ
ทีจุธา อ่ะโอเคนะครับถ้าโควิดมันลงปอดเนี่ยแล้วคนเหล่านี้เนี่ยคือมีปัญหาในด้านของปอดในด้านของภูมิคุ้มกัน เนาะบอกไว้เลยว่าเสี่ยงนะเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูง สูงมากเลยนะแล้วก็คนแก่คนท้องก็มีอัตราการตายสูงมากคนที่ติดโควิด นะครับเนี่ยอันเนี้ยอันตรายอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมากๆนะฮะดังนั้นถ้าหนูมีญาติมีอะไรอยู่เนาะคนทงคนท้องก็ ให้เขาระวังตัวเองมากๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนสูบบุหรี่เนี่ยจะตาย ตายนี่มากเลยถ้าถ้าโควิดลงปอดนะเดี๋ยวยิ่งเฉพาะถ้าเป็นสายพันธุ์เดลต้าเนาะ ก็มีความน่ากลัวสูงนะครับ อ่ะ <coughs> คราวนี้วันนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะคุณหน่องเนาะ นะครับอ่าในเรื่องของ
ไม่น่าจะมีแล้วครับ
ในเรื่องของหนังสือ อ่าขออนุญาตพูดเรื่องหนังสือนิดนึงนะครับนะมีผู้ปกครองบางท่านนะก็ถามมาเรื่องในเรื่องของหนังสือใช่ไหมลูกนะครูชี้แจงมาแล้วล่ะเดี๋ยวครูชี้แจงนักเรียนอีกอีกทีนึงนะครับครูเนี่ยได้สอบถามไปคุณครูที่เขาแจกหนังสือแล้วคือคุณครูสมพรใช่ไหมลูก พวกหนูเนี่ยก็เรียนกับคุณครูสมพรด้วยคุณครูสมพรบอกว่า ทุกครั้งที่เข้าเรียนเนาะในช่วงตอนที่จะเริ่มแจกหนังสือเนี่ยทั้งรอบแรกแล้วก็รอบสองเนี่ยคุณครูสมพรได้เน้นย้ำแล้วว่าให้นักเรียนเนี่ย มารับหนังสือเรียนใช่ไหมลูกคนที่ตกหล่นใช่ป่ะ นะครับแต่หนูเนี่ยอาจจะเผลอเลอนะหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะแบบว่านั่งแต่แบบว่าฟังไปเรื่อยๆเนาะบางทีอาจจะสติหลุดนะฮะเออก็เลยแบบว่าฟังยังไม่ได้สับนะฮะดังนั้นเนี่ยคุณครูสมพรชี้แจงมาว่าในช่วงนี้เนี่ยจะยังไม่มีการแจกหนังสืออีกรอบนึงนะครับอาจจะต้องรอนะรอครูสมพรกลับมาจากต่างจังหวัดก่อน นะเดี๋ยวถ้าคุณครูสมพรกลับมาจากต่างจังหวัดคุณครูสมพรจะชี้แจงมาที่ครูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวครูจะมาบอกนักเรียนนะลูกนะส่วนคนที่ยังไม่มีหนังสือเรียนตอนนี้ ให้หนูบอกกับคุณครูประจำวิชาสักนิดนึงว่า หนูเนี่ยไม่มีหนังสือเรียนครับไม่มีหนังสือเรียนค่ะ เผื่อคุณครูประจำวิชาเขาจะได้ถ่ายพวกแบบฝึกหัด หรือหนังสือในหน้าที่เราเรียนเนี่ยทำไมลูก ลงเอาไว้ในคลาสรูม
อ่าใช่เลย
โอเคไหม อ่าเผื่อบางคนเนี่ย เรียนไปอาจจะเปิดไฟล์อันเนี้ยขึ้นมาด้วยอ่าก็ได้ดูตามไปด้วย นะฮะหรือบางทีอาจจะได้มีอ่านย้อนหลังหรือมีเอาไว้ทำทำงานต่างๆได้โอเคไหม นะลูกนะอ่ะ เนาะตรงนี้อ่ะมีใครมีใครสงสัยอะไรอีกไหมลูกมีใครสงสัยที่อยากจะถามอะไรครูอีกไหม มีไหมครับ มีไหมลูก อ่าไม่มีเนาะ
เนี่ย
อ่าตอนนี้เนี่ยในวิชาต่างๆรวมไปถึงในวิชาครูเนาะ ก็ยังมีบางคนว่างงานมากเลยนะลูกนะ นะฮะงานเงินอะไรไม่ส่งเลยนะ อ่าฮะพยายามตามส่งนะลูก นะครับ อ่าบางคนบางคนสอบแล้วยังไม่ผ่านนะก็ไปตามแก้ซ่อมนะคุณครูแต่ละวิชาเขาก็จะให้วิธีการแก้ซ่อมมาแล้วนะลูกนะ หนูอย่ามัวแต่เล่นนะลูก นะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันการนะลูกนะเดี๋ยวจะไปเหนื่อยตอนปลายนะฮะ นะดังนั้นก็พยายามนะลูกนะทยอยทำไป นะฮะอ่ะ ไหนมีใครจะสงสัยอะไรอีกไหมลูกมีป้า
เงียบเลยครับไม่ตอบเลย
เออนะฮะอ่ะตอนนี้อ่ะครูถามก่อนตอนนี้มีใครยังไม่ได้รับหนังสือบ้างยกมือให้ครูหน่อยลูก ตอนนี้มีใครยังไม่มีหนังสือเรียนบ้างยกมือให้ครูหน่อยอ่ะนอกจากเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าเนาะ
กันตพัฒน์ท่อนทอง
อ่ะ กันตพัฒน์กันตพัฒน์ กันตพัฒน์ท่อนทองลูก
ครับ
ที่โรงเรียนเก่าหนูเขาได้แจกหนังสือเรียนมาไหม
ครับ ไม่ครับ
อ้าวเขายังไม่ได้แจกเหรอลูก เออนะฮะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอะไรมีความคืบหน้ายังไงเนาะเดี๋ยวครูจะชี้แจงให้ทราบนะครับ อ่าไหนมีมีใครวันนั้นเหมือนมีหลายคนอยู่นะที่บอกว่าไม่มีหนังสือเนี่ย มีไหมลูกไม่ต้องอายนะลูกอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะ อ่ากิติคุณยานโสภนานันท์เนาะอ่าคนเดียวเหรอลูก อันนี้คือไม่มีทุกเล่มเลยหรือว่าขาดแค่บางเล่ม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีใครอีกคนนึงจิรายุอ่า
จิรายุครับ
อ่าสองคนเนาะ คุณอานนท์กับจิรายุนะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็กันตพัฒน์นะเป็นสามมีเท่านี้ใช่ไหมลูกนอกนั้นมีหนังสือเรียนหมดเลยเนาะ นะครับ อ่ะดังนั้นสามคนนี้นะ วันนี้ถ้าเริ่มเรียนนะพยายามบอกคุณครูเขาว่าหนูไม่มีหนังสือ นะครับเพราะว่าไม่ได้มารับหรือว่าอะไรยังไงก็บอกคุณครูเขาไปนะครับบอกเหตุผลไปเนาะ นะเผื่อครูเขาจะได้มีแนวทางในการแก้ไข นะให้หนูว่าหนูจะ ดูหนังสืออะไรยังไงจะอ่านอะไรยังไงโอเคไหมลูก นะฮะเผื่อบางทีครูอาจจะต้องให้ใช้หนังสือในการทำงานอย่างเงี้ยถ้าหนูไม่มีก็ทำไม มันก็โล่งโจ้งเลยใช่ป่ะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรติดต่อมานะนะครับในวันนี้เนาะ นะในช่องแชทส่วนตัวก็ได้นะลูกนะครับนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันวันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณน้องแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนลูก
สวัสดีครับ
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 ครับ นักเรียนออกได้เลยครับบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบายเด็กๆทุกคนลูก อ่าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ อ่าวันนี้กิตติคุณไม่เปิดกล้องบ๊ายบายเหรอลูก
หายอะไรเงี้ย
เออวันนี้ไปไหนนะฮะกิตติคุณ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
โอเค เอาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายคุณน้องบ๊ายบายครับ
ครับครับ ชีววิทย์ออกได้เลยครับชีววิทย์ออกได้เลย